เนี่ยเห็นค่อนข้างชัดเจนกว่านะตั้งแต่ในสมัย ทูดอร์สจวนละมีการใช้เอกสารราชการเยอะมากมีการส่งเครือข่ายข่าวสารต่างๆนะแล้วก็มีการ ในช่วงต้นศตวรรษ17เนี่ยมีการเรียกว่า relax ในแง่ของกฎหมายควบคุมเรื่องสิ่งพิมพ์นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า ประชาชนเนี่ยมีความกระหายในการรับรู้ข่าวสารอย่างมาก นะในการรับรู้ข่าวสารอย่างมาก รวมถึงในการที่อยากรู้ว่าผู้ปกครองทำอะไรมีนโยบายอะไรนะ ในฝรั่งเศสก็เหมือนกันนะ นี่ผมให้ปีมาดูเนี่ยนะ เราอาจจะพูดเล่นๆว่าปีที่เราบอกว่า เป็นปีสมัยใหม่เราบอก1789เป็นปีปฏิวัติฝรั่งเศสนะผมให้ไทม์ไลน์คร่าวๆแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นนะ ปี 1715เนี่ยเป็นปีที่ พระเจ้าหลุยส์14เนี่ยสิ้นพระชนม์ลงนะหลุยส์14เนี่ยเราคงนึกถึงว่า เราคงรู้ว่าเป็นบุคคลแบบไหนมันเราพูดถึง absolutism ในรูปแบบหนึ่งเนี่ยหลุยส์14หลุยส์14เรานึกถึง วังแวร์ซายใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นคือว่าคือหลุยส์14เนี่ยขึ้นครองราชย์ในช่วงเวลาที่มีวิกฤตทางการเมืองในฝรั่งเศสนะช่วงที่เรียกว่าฟรองหรือกบฏฟรองซึ่งเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตทางการเมืองในอังกฤษเหมือนกันนะคือการที่อำนาจราชบัลลังก์เนี่ยถูกท้าทายอย่างหนักเลยนะแต่ว่าหลุยส์14ขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ยก็พยายามที่รวบอำนาจ นะที่เราเป็นระบอบสมเด็จสิทธิราชย์เนี่ยนะประวัติศาสตร์ก็เถียงกันว่ารวบอำนาจได้จริงหรือเปล่ามีข้อเถียงเยอะว่าหลายหลายอย่างก็ไม่สามารถรวบไปได้นะแต่ว่าภาพหนึ่งก็คือว่าพยายามที่จะจำกัดอำนาจของเหล่า nobility นะส่วนหนึ่งก็คือสร้าง วังแวร์ซายนะแวร์ซายเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเราก็บอกว่ามันก็เป็นวังที่สวยใช่ไหมแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยในทางสังคมของชนชั้นสูงเนี่ยบอกมันเขย่า เรียกว่า โลกของคนชั้นสูงเลยเพราะว่าการที่ วังแวร์ซายถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยในพื้นที่ที่ห่างไกลจากกรุงปารีสขนาดนั้นเนี่ยและเหล่า nobility เนี่ยต้องย้ายเข้าไปอยู่ มันทำให้พวกคนเหล่านี้เนี่ยที่เคยมีฐานอำนาจของตัวเองมันต้องตัดขาดฐานอำนาจของตัวเอง แล้ว ทำให้จะต้องอยู่ภายใต้นะที่เรียกว่า Sun King เนี่ยนะหลุยส์14เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะใน ขออ้างงานของ วิลเลียมเรดดี้เนี่ยพูดถึงประวัติศาสตร์เรื่องอารมณ์เนี่ยเขาพูดถึงช่วงเวลานั้นว่า เป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้างจะมี นวัตกรรมทางวรรณกรรมหลายอย่างในช่วงนั้น แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยนวัตกรรมมันมาจากความไม่มั่นคงทางอารมณ์ของเหล่า nobility นะส่วนหนึ่งคือว่าคนเหล่านี้เนี่ยก่อนเคยมีฐานอำนาจตัวเองนะถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้ง50 ปีเนี่ย กบฏฟรองนี่โห nobility นี่ ทำทุกอย่างเลยแล้วก็ ในสมัยตอนเด็กๆเนี่ยหลุยส์14ต้องหลบใต้เตียงเลยกลัวจะมีคนมาสังหารนะแล้วความวุ่นวายในปารีสเนี่ยการย้ายไปก็เป็นส่วนหนึ่งที่หนีจากตรงนั้นแล้วก็เอา nobility ไปด้วยเนี่ยนะตัด ขาดออกไปจากฐานอำนาจของตัวเองนะเรื่องอารมณ์เขามองว่าในช่วงนั้นเนี่ยการที่คุณต้องเข้าไปอยู่ในระบบราชสำนักแบบที่มัน มี regime บางอย่างที่มัน rigid มากๆเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า คือเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ในประมาณ10 ปีที่ผ่านมานักประวัติศาสตร์ก็ศึกษามิติหลายอย่างนะเริ่มมาศึกษาที่เป็นเรื่องว่าอารมณ์มากขึ้นเนี่ยนะอาจจะบอกว่าทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะทำอยู่แล้วแต่ว่านักประวัติศาสตร์เนี่ย พยายามไปดูสังคมในแง่ของอารมณ์แต่ไม่ได้ดูในแง่ของปัจเจกนะดูว่าอารมณ์ของผู้คนในแต่ละยุคเนี่ย มี การฟอร์มเรื่องอารมณ์ยังไงนะอันนี้งานชิ้นนี้ก็ไปดูในช่วง ในสมัยหลุยส์14เนี่ยแล้วก็ไปเห็นมองว่า คนพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมีความไม่มั่นคงทางอารมณ์เพราะว่า ไม่ได้ไม่มั่นคงแต่ว่าไม่ใช่เสียสติอะไรเงี้ยนะไม่มั่นคงเพราะว่าจะต้องอยู่ในระบบที่พยายาม ให้ตัวเองอยู่ใน favor ของคนไม่กี่คนก็คือหลุยส์14แล้วก็เหล่าพระวงศานุวงศ์ชั้นใกล้ๆเนี่ยนั่นทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้อง เรียกว่า อะไรจะต้องคอย คือรู้สึกไม่มั่นคงอ่ะไม่มั่นคงในสถานะไม่มั่นคงทางอารมณ์จนก่อให้เกิดงานวรรณกรรมในช่วงนั้นหลายชิ้นที่เป็นวรรณกรรมที่พยายามมีแนวคิดในการที่จะ เรียกว่า interrogate ภายในของตัวเองนะจริงๆแล้ววรรณกรรม ที่มีความพยายามในการที่ เรียกว่าอะไรพยายามสำรวจภายในตัวเองเนี่ยที่มันมีมานานแล้วเพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นขนบวรรณกรรมที่มาจาก คริสตศาสนานะ ซึ่ง ตั้งแต่สมัยออกัสตินเลยก็มีนะแต่ว่าส่วนหนึ่งความไม่มั่นคงเนี่ยมันถูก project ออกมาที่ไม่ใช่ว่าในทางศาสนาละในทางอารมณ์นะจะมีวรรณกรรมหลายชุด ที่มีความพยายามที่จะ อธิบายในส่วนนั้นนะคือพยายามต้องเราพอนึกออกใช่ไหมเราต้องดูว่าเดี๋ยว เราจะอยู่ใน favor เราจะตกใน favor เมื่อไหร่คนนี้มันจะดีกว่าเราคนนั้นมันจะ เป็นที่โปรดปรานมากกว่าเราอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นวรรณกรรมมันก็จะมีเรื่อง อิจฉาริษยาแล้วก็ ยินดีกับความ ขาลงของคนอื่นแล้วก็ตัวเองก็รู้สึกไม่มั่นใจว่าโหจะ พยายามที่จะอยู่ในเรียกว่าอะไร สนใจเรื่องภาพลักษณ์ของตัวเองอะไรแบบนี้นี่เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่มีอยู่ปรากฏในวรรณกรรมชุดนั้นนะมีทั้งบทละครแล้วก็พวกจริงส่วนหนึ่งมันเป็น
พวกบทละครด้วย
ทางวรรณกรรมเขาเถียงสำคัญเลยว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดขึ้นของวรรณกรรมสมัยใหม่ที่ว่านวนิยายเนี่ยจะเป็นวรรณกรรมที่พยายาม interrogate เรียกว่าภายในมากขึ้นแต่ในช่วงนั้นเนี่ยมันยัง อาจจะยังไม่เห็นรูปแบบของ novel เหมือนอย่างที่เราบอกว่างานในอังกฤษในช่วงต่อมาอะไรแบบนี้แต่เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยมัน มีรากฐานที่สำคัญเนี่ยเราไม่ขึ้นไม่ไปถึงเรื่องศิลปะทีนะ
ได้แล้ว